อันนี้เป็น คอร์สพิเศษก็ว่าได้ เป็นแบบพิเศษ นี่เพื่อโยมแม่ ในครบอายุเก้าสิบ ในเก้าสิบขวบ เก้าสิบขวบอันทรงคุณค่า บางคนนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า คนบางคนแม้จะมีอายุยืนถึงร้อยปีท่านบอกว่าร้อยปีนะ แต่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรเอาไว้เลย แต่ว่าร้อยปีก็ไร้ค่าเป็นว่าหนึ่งร้อยปีนี่ไร้ค่า ไม่มีอะไร กินข้าวเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกแล้วก็อยู่นอนตื่นขึ้นมากินข้าวไปขับถ่ายออก อยู่ไปอยู่ไปวันวันหนึ่งจนถึงร้อยปี ชีวิตนั้นโอ้ยไร้ค่า บางคน บางคน กลับเอาชีวิตนี้เนี่ยเอาเอาชีวิต บางคนนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรโอ้ยแข็งแข็งแรง กินข้าวก็ได้ดีนอนก็ได้ดีทำอันโน้นอันนี้ก็ได้ดีแต่ไม่ทำกลับเอาอันนี้แหละ ไปทำบาปทำกรรมไปฆ่าสัตว์เยอะๆเข้าป่าหาล่าสัตว์ ยิงนู่นยิงนี่ ดักตาข่ายเอานู่นเอานี่เอาเก้งเอากวางเอาหมูเอา อุ้ยหลวงพ่อไปเห็นอยู่ตามป่าตามเขา กับดักเขาทำมาไว้บางที เสียบท้องลิง โอ้ยตายเลย เขาทำเอาไว้นะมันเป็นมันเป็นลูก เป็นอะไรก็ไม่รู้มันเป็นบ่วงเป็นตะข่ายแล้วก็มีก็มีลูกศรเอาไว้ บางที ที่เดินไปนี่ถ้าเราไม่ระวังในป่าดงใหญ่ๆมันจะไปมีมีเส้นอย่างนี้แหละ ปึ๊กโน่น ที่มันอยู่โน่น อย่างนี้เออปึ๊ก กะกะที่ทรวงอกกะหัวใจ อย่างนั้นกะอย่างนั้นเลยบางทีมันไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูก อาจถูกขาอาจถูกท้องอาจถูกอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันไม่ได้หยุดเฉยพอปึ๊กปั๊บ สัตว์นี่มัน อ่ามันจะมีความรู้สึกเร็ว มันถอยบ้างมันตรงไปบ้างอย่างนี้เป็นต้น ถูกที่ใดที่หนึ่งโอ้แต่ว่ามันมียาพิษอยู่ในนั้น มียาพิษอยู่ในนั้น อ่านั้นคือเกิดมาเพื่อทำลาย อ่าทำลาย ชีวิตสัตว์อื่นให้ลำบาก อ่า ทั้งฆ่าทั้งทำลาย ทั้งจองจำ โอ้อยู่ในนั้นหมดเลย ทำไปทำมา เวลากรรมมันสะท้อนย้อนมาโอ้ทีนี้เขาไม่รู้เรื่อง นี่อย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่งบางคนก็ลงหนองหาปูหาปลาอะไรไปต่างๆกบเขียดโอ้ยเยอะแยะเลยก็อย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนี่นี่อย่างหนึ่ง อ่า เที่ยว เที่ยวเตรเฮฮา เขาบอกว่าเป็นกำไรชีวิต นะกินเที่ยวเล่นอะไรสังสรรค์โอ้ย เขาบอกว่าชีวิตนี่มาโอ้ยดีมาก มีความสุขมากก็ว่าอย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่าความทุกข์เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่ เมื่อวันก่อนๆ เพื่อนเพื่อนกันนี่แหละเป็นเพื่อนเลย อายุ พอๆกันเลย แต่ชีวิตของเขาโอ้ยไม่มีอะไร เลื่อยไม้เลื่อยไม้ปอดปอดเลื่อยเครื่องนี่ เห็นพอเห็นต้นไม้นี่เขาเขาจะไล่ตัวมันเท่านั้นเท่านี้ไปละ เลื่อยเอาไปขายแบกบ้างใส่รถบ้างอะไรต่างๆนานามอมเมาอยู่กับ น้ำมันน้ำมันนั่นแหละ พอเย็นมาปุ๊บ เขาบอกว่าถอนพิษ เออถอนพิษเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็กินเหล้า นี่ กินติด หัวทิ่มบ่ออยู่อย่างนั้นหัวทิ่มบ่อกิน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 เหล้ากินเหล้ากินเหล้า ลูกเมียไม่สนอกสนใจพอกินแล้วก็ไม่รู้เรื่อง เก่ง อุ้ยเก่ง คาถาอาคมก็ดี <laughs> อยู่ยงคงกระพันด้วยนะไม่ใช่ธรรมดาคุยโวโอ้อวดอะไรต่างๆนานาอย่างนี้เป็นต้น เมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่าเก่งแบบไหนก็ไม่รู้ มันมันเกินไป เพราะว่างานศพสองงานสามงาน ก็ไม่รู้เรื่อง ไปเก่งใส่ภรรยา <coughs> ก็ รู้จักไหมเสียมที่เขาขุดปูขุด ขุดปูขุดกบนั่นแหละเสียมด้ามเสียม โอ้ยมันใหญ่กว่าไม้นี้ <laughs> ด้ามเสียม ใส่เข้านี่นี่นะ สิบสองเข็มมั้งมางั้นนี่ <laughs> เออนั่นแหละ เจอเจอของจริงเข้าสลบไป โน่นไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลโน่น นั่นแหละ โอ้ยหกสิบกว่าปีหกสิบกว่าปี แต่ยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้ หาเงินเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ เอาลงไปนี่เอาลงไปนี่นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เล่นการพนัน พนันพนัน เออพนันพนัน รู้จักไหมคำว่าพนันเล่นทุกอย่าง โบก ก็เล่น ไพ่ก็เล่นไฮโลก็เล่นอะไรก็แล้วแต่ว่าเล่นเล่น พนันอะไรมันจะเกิดขึ้นจิตใจเศร้าหมองมัวเมา คดอยู่นั่นโกงอยู่นั่น อะไรทุกอย่างมันจะอยู่ที่นั่นเลย จิตใจลิ่งโรดถ้าได้มาเสียไปอุ้ยห่อเหี่ยว เอออย่างนี้เป็นต้นก็มอมเมาตัวเองอยู่อย่างนั้นคุกฝุ่นอยู่อย่างนั้นล่ะ มันเป็นสิ่งที่สกปรกจริงๆไอ้พวกนี้ บางคนอ้าวไปเล่นโน่นในขับในบาร์ไปไปเที่ยวไปใช้ชีวิตไปอย่างนั้น โอ้พระพุทธเจ้าว่าร้อยปี ก็ไร้ค่า ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร ไม่เท่ากับว่าบุคคลผู้เกิดมาแล้วห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีเขารู้จัก คุณความดีแล้วก็ทำ มีชีวิตอยู่หนึ่งวันมีชีวิตอยู่สองวันประเสริฐกว่าร้อยปีนั้นก็เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายกคุณค่าให้คุณความดีนี้ประเสริฐ แม้มีชีวิตอยู่ได้ทำหนึ่งวันสองวันแล้วตายประเสริฐกว่าอย่างนี้เป็นต้นเอาถ้าเราทำมาเรื่อยๆมันจะขนาดไหน ต้องย้อนคิดดูต้องย้อนคิดดูอย่างนี้ เออย้อนคิดดู อย่างหลวงพ่ออยู่มาทำมาอยู่มาทำมาโอ้เห็นคุณค่าคุณค่าคุณของพระพุทธเจ้าคุณศีลคุณธรรม อยู่จนอยู่มาจนป่านนี้แหละอยู่มาจนป่านนี้สิบขวบก็ป่านนี้มานี่ห้าสิบ ห้าสิบสองปีอยู่ในพระศาสนาทั้งหมดนี้นี่รวมห้าองค์นี่ไม่เท่าเลยนี่ รวมนี่ห้าองค์พรรษาห้าองค์ ครูบาครูบาเขียวก็สิบห้าสิบหก อาจารย์มหาก็เพิ่งเก้าครูบาครูบาเต๋าก็เพิ่งสามรวมครูบาเจมจุ้ยอีกได้เท่าไหร่ ได้ นี่ห้าองค์นะเออนั่นแหละนี่ห้าองค์เป็นอย่างนั้น นี่คือ ความศรัทธา ความเคารพ ความมั่นคงมั่นใจในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์มั่นใจเทใจจริงๆเคารพจริงๆอย่างนี้เป็นต้น เออฉะนั้น วันนี้ในเช้าวันนี้ ก็เลยจะยกเอาธรรมะอันบริสุทธิ์ ศีลบริสุทธิ์ที่พระพุทธเจ้าทรง ประกาศ ในวันเพ็ญเดือนสาม ที่จะถึงข้างหน้านี่ก็เรียกว่า มาฆบูชา ท่านแสดงกับพระโอ้ยพระไม่ใช่ธรรมดานะ พระนั่นมาประชุมกันนี่อุ้ยไม่ได้นัดหมายเลย ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ ด้วยเดชานุภาพอะไรก็ไม่รู้องค์นั้นก็มาจากนู้นไกลๆองค์นั้นก็มาจากนี่องค์มาจากนี่แต่มารวมกันได้ยังไง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปในวันเดียว พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรมะอันนี้เรียกว่าบริสุทธิ์ที่ธรรมเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ท่านแสดงข้อแรกว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง สัพพปาปัสสะอกรณังโอ้ท่านทั้งหลาย อย่าพึงไปทำบาปทั้งปวงนะ ไม่ต้องทำบาปทั้งปวงเลยอย่าไปทำ คำว่าบาปอย่าไปทำนี่แหละ นี่ใครจะเข้าใจบาปตรงนี้ ถ้าเข้าใจแล้วไม่ทำบาปก็จะไม่เข้ามาหาเราจะไม่แปดเปื้อนเราจะไม่เป็นวิบากแก่เรานี่ถ้าคนไหนคิดได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ สัพพปาปัสสะอกรังนังอย่าไปทำบาปทั้งปวง กุศลสู้ปสัมปทาจงทำบุญบุญและกุศลให้ถึงพร้อมทั้งกายวาจาจิตใจกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอนโอ้ยทำบุญทำบุญไปลองทำบุญไปดูจะมันจะเป็นยังไงใจจะเป็นบุญนิสัยก็จะเป็นบุญคนใจบุญจะดี จะเบิกบานจะไม่มีทุกข์จะไม่มีโศกอะไรต่างๆนานานั้นคือบุญมันเป็นของเขาทำบุญจนเป็นนิสัยไม่ทำบาปเป็นนิสัย จ้างให้ทำก็ไม่ทำมันเป็นนิสัยอย่างนี้ ถ้าจะทำบุญไม่ต้องจ้างไม่ต้องบอก ถ้ารู้ว่าอันนี้บุญอุ้ยทำทำทันทีเลยนั่นคือคนเข้าใจบุญและคนเข้าใจบาปจะไม่ทำบาปแต่หลายคนกลับกัน กลับกันไปกลับกันมาทำบาปแท้ๆโอ้ย ทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่โอ้ยคนมาเยอะมันต้องเอาเหล้ามาเยอะๆได้คนกินอ่ะมันต้องฆ่าวัวมันต้องฆ่าควายมันต้องอะไรเลี้ยงแขก มันต้องเอาหมอลองหมอลำมาอย่างนี้นี่คือไม่รู้เลยคำว่าบุญคำว่าบาปคำว่าถูกผิดชั่วดีอะไรไม่รู้ เพราะอะไรเพราะจิตใจมันมันเศร้าหมองยังไม่รู้จักแท้จริง ฉะนั้นให้รู้จักทำยังไงจึงจะรู้จักนี่ภาวนา ภาวนาแล้วจิตใจมันจะผ่องใสเหมือนเราล้างอะไรออกโอ้จิตใจมันผ่องใสมันใสมันสะอาดมันสงบเห็น เห็นบาปโอ้นี่นี่นี่เห็นหนามเล็กๆก็เห็นนี่อันมันเนี่ยเราก็ไม่ไปให้มันทิ่มแล้วอันนี้ของสกปรกเล็กๆเราก็รู้ว่ามันเป็นสกปรกอันนี้ยาพิษเล็กๆก็เห็นว่ายาพิษ มันจะมาถูกเราไหมไม่ถูกเพราะอะไรเราเห็นแล้ว อย่างนี้เป็นต้นเออ บุญก็เช่นเดียวกัน แล้วสุดท้ายสุดท้ายว่าสะจิตตปริโยทปนังชำระจิตนี่แหละ จิตของมนุษย์ จิตของสัตว์ทั้งหลายถูกฉาบทา ด้วยกิเลสตัณหาราคะอวิชชามานะทิฏฐิอู้กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ เออมันเศร้ามันหมองมันเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเดี๋ยวอิจฉาเดี๋ยวพยาบาทเดี๋ยวร้อนรน เออมันเป็นอย่างนั้น มันก็เลยได้ทำบาปทำกรรม หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น มันก็เลยได้มาได้มาอย่างที่เราได้มา ที่มันติดตัวเรามาติดตัวเรามาหนุนมันมากี่ภพกี่ชาติไม่รู้ เออฉะนั้นทำยังไงทีนี้เอาทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรมันละ ไม่ต้องทำอะไรมันทำตัวนี้ให้มันใสสะอาดดีๆนี่นี่ ในปัจจุบันนี้ จนกว่าชีวิตมันจะหมด ชำระชำระชำระ อะไรมันเกิดขึ้นเอาชำระออก ฝึกให้จิตใจเป็นกุศลฝึกทำจิตใจของเราให้ดีดีๆอันนี้แหละหลวงพ่อ โอ้ยไปอยู่กับกะเหรี่ยงอยากสอนอยากสอน นี่มันจะถึง มันจะถึงวันมาฆบูชาเดือนสามนี่เรา ทำยังไงเราจะสอนเขานี่มาฉันข้าวเขานี่เป็นพรรษาพรรษา อยากให้เขารู้ความหมายธรรมสามประการนี้ สัพพปาปัสสะอาการนังอย่าไปทำบาปทั้งปวงนะจงทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมสะจิตตะปริโยทปนังชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทำยังไงจะพูดให้เขาฟังได้โอ้อยากอยากสอนเขาด้วยใจของเรานี่เขามืดมนอนธการอยู่ในภูเขาลำเนาไพรไม่มีพระองค์ไหนๆไปสอนศาสนาก็ไม่มีไปบูชาต้นไม้ใหญ่ไปบูชาจอมปลวกมีแต่กองดอกมุงดอกไม้เพราะไม่มีที่พึ่งกลัวผีสางนางไม้อะไรต่างๆนานาโอ้ยเขาไม่มีศีลไม่มีธรรมเราอยากให้เขามีศีลมีธรรมอยากให้ทำบุญตักบาตรอะไรเป็น ถ่อสังขารข้ามภูเขาไปเลยเด้ เออถ่อสังขารนี่ข้ามภูเขาไปเป็นวันๆเออนึกถึงพระองค์นั้นน่ะเออองค์นั้นแหละพอที่จะสอนเราได้บอกเราได้ท่านเป็นเป็นกะเหรี่ยงก็เลยไปเล่าให้ท่านฟังว่าผมอยู่กับกะเหรี่ยงมานานเป็นปีๆแล้วผมอยากสอนให้เขามีสติมีปัญญามีพระศาสนารู้จักคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์โดยเฉพาะนี่แหละวันเพ็ญเดือนสามนี่ผมอยากสอนเขา ก็ไปฝึกกับท่านไปฝึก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 ไปฝึกมาโอ้ได้พอประมาณกลับมาเลย กลับมาเลยก็เลยก็เลยจะพูดให้ฟังวันนี้อ่าพูดให้ฟังวันนี้อ่า ภาษากะเหรี่ยงนะภาษากะเหรี่ยงอเกจยา เกจยาอัตโสตโส เฮเลมาตันเดบะเดเว เฮเลมาตันเดบะเดเว เฮเลมาตะเว เลเลเปเป มาสดิเกแชเกชอเลปาเปทุปาอเกจยาตโสตโสดีอี นะ <laughs> โอ้ยบางคนฟังแล้วก็ได้ ไม่เคยได้ยิน ถ้าแปลว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่าไปทำบาป จงทำบุญกุศลให้ ให้ดีๆทำบุญทำกุศล ทำจิตใจให้ให้สบายให้ใสสะอาด อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงเข้ามาครอบงำให้ใจเราดีเพราะงั้นโอ้ อัตโสตโสดีอีเนาะ เกิดจะยวาตโสตโสเกิดจะยวาแปลว่าพระพุทธเจ้า อย่างนี้ เอาเช้านี้เอาประมาณนี้เนาะ <laughs> เอออย่าเอาไปทิ้งนะ <coughs> อ่าทีนี้ก็ไหว้พระ